ขอให้คุณกลับมาอยู่กับลมหายใจตรงหน้า หายใจเข้าลึกๆ รับพลังงานสีขาวบริสุทธิ์เข้าไปให้เต็มปอด กลั้นไว้สักครู่ แล้วหายใจออกยาวๆ ไล่ความกังวล ความเร่งรีบ และความกลัวเรื่องเงินทองทิ้งออกไปให้หมด จินตนาการว่า ตัวคุณคือแก้วใสใบหนึ่ง ที่ผ่านมาแก้วใบนี้อาจจะขุ่นมัวด้วยฝุ่นละอองของความเครียด ตอนนี้ขอให้คุณใช้ลมหายใจ เช็ดถูแก้วใบนี้ให้ใสสะอาด นิ่ง สงบ และว่างเปล่า พร้อมที่จะรองรับของเหลวศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะไหลลงมา ตอนนี้จิตใจของคุณเปรียบเสมือนสระน้ำที่นิ่งสนิท ไม่มีคลื่นลม ไม่มีแรงกระเพื่อม ความนิ่งนี้คือสภาวะที่ทรงพลังที่สุด เพราะเมื่อน้ำนิ่ง มันจึงสะท้อนภาพของดวงจันทร์และดวงดาวได้ชัดเจน บอกกับตัวเองในใจว่า ฉันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ฉันปลอดภัย และฉันสมบูรณ์แบบ ยิ่งคุณนิ่งเท่าไหร่ แรงดึงดูดของคุณยิ่งมหาศาลเท่านั้น ทีนี้ จินตนาการถึงแสงสีทองสว่างไสวที่อยู่เหนือศีรษะของคุณ มันคือพลังงานแห่งความมั่งคั่งของจักรวาลที่ไม่มีวันหมด มันค่อยๆไหลลงมาเหมือนน้ำตกสีทองคำไหลผ่านกลางกระหม่อม ลงมาที่ใบหน้า ไหล่ แขน และเติมเต็มทั่วทั้งร่างกายของคุณ รู้สึกถึงความอุ่นวาบ ความหนักแน่น และความปลอดภัย แสงสีทองนี้ไม่ใช่แค่แสง แต่มันคือเงินตรา โอกาส และความโชคดี มันกำลังแทรกซึมเข้าไปในทุกอนูเซลล์ของคุณ ชะล้างความรู้สึกขาดแคลนออกไปจนหมดสิ้น ตอนนี้ ตัวคุณกำลังเปล่งประกายด้วยแสงสีทอง คุณกลายเป็นเนื้อเดียวกับความมั่งคั่งแล้ว ในขณะที่คุณกำลังสว่างไสว ให้คุณรู้สึกว่า ตัวคุณกลายเป็นแม่เหล็กขนาดยักษ์ สังเกตเห็นละอองแสงสีทองเล็กๆรอบตัวที่กำลังถูกดูดเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทาง เงินทอง ลูกค้า โอกาส ความรัก ทุกอย่างกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงวิ่งไล่ แค่นั่งนิ่งๆ ยิ้มรับ และอนุญาตให้มันเข้ามา หายใจเข้า พูดในใจว่า ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่ง หายใจออก พูดในใจว่า ขอบคุณที่เงินทองหลั่งไหลมาเทมา ให้ความรู้สึกขอบคุณมันเอ่อล้นออกมาจากกลางอก ขอบคุณล่วงหน้า เสมือนว่าคุณได้รับเงินก้อนนั้นแล้ว ขอบคุณชีวิตที่ดี ขอบคุณอิสรภาพ ความรู้สึกอิ่มเต็มนี้แหละ คือกุญแจที่ไขตู้เซฟของจักรวาล จำความรู้สึกของความนิ่งและอิ่มในตอนนี้ไว้ให้ดีนะครับ นี่คือคลื่นพลังงานประจำตัวใหม่ของคุณ ค่อยๆขยับปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วเท้า สูดลมหายใจเข้าลึกๆ อีกครั้ง รับพลังงานความโชคดีเข้าไปเก็บไว้ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น พร้อมรอยยิ้มของผู้ชนะ